เอาคลิปแรกผ่านไปแล้วครับ คลิปต่อมาก็ คุยเรื่องธรรมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ธรรมะหลวงตาก็จะเน้นไปเรื่องพับทางปฏิบัติ แล้วก็ ให้เอาไปคิด ก็จะขอคุยเรื่อง เอา เป็นเรื่องธรรมหน่อยนะครับ วันนี้ กายเวทนาจิตธรรม กาย เวทนาจิตธรรมนะครับ ก็ ส่วนมากแล้วเป็นพระ รุ่นใหญ่ๆที่ก็ปฏิบัติพระป่านะครับ ก็จะพูดกัน บางคนก็ไม่เข้าใจกายเวทนาจิตธรรมคืออะไร นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าให้ไปเปิดดูใน Google Google G W O G L E นะครับ Google กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรให้เรา สามารถเนี่ยได้เห็นได้รู้ ก็ในกายเราเนี่ยครับ มีกายมีเวทนา มีจิต มีธรรม สี่อย่างนี่แหละครับ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยในสมัยพุทธกาลผ่านมาปีนี้ก็ 2568 ก็ยังเป็นอมตะถาวรอยู่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาท่านอธิบายธรรมถ้าไม่มีเนี่ย ไม่เป็นอมตะธรรมก็จะไม่พูดท่านจะไม่พูดนะครับ แล้วทำไมเป็นอากาลิโกท่านก็จะไม่พูด บางคนก็จะกล่าวว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะพูดอะไรไปต้องกำหนดสมาธิ อันนั้นก็มันก็เกินความจริงไปทีนี้ถ้าสาเหตุที่มีอยู่จริงคืออะไร อธิบายอย่างนี้นะครับ กายเวทนาก็คือร่างกายเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็เวทนาก็คือ ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายที่เกิดขึ้น เป็นเวทนานะครับ จิตก็คือจิตเข้าไปรับรู้ นะครับ จิตก็ไปรับรู้อาการ ของกาย นะครับ ธรรมก็คือเป็นธรรมก็คือธรรมเนี่ยมันตีความหมายนะครับ ก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีสูญ มีเสื่อม เหมือนเราเอาขยะมาเผาเนี่ย เวลาเอาความร้อนไปเผาปั๊บ เราเห็นทีแรกมันก็เป็นขยะกองโตแต่พอเราทำไปแล้ว โดนความร้อนมันก็กลายเป็นผงนะครับ คือเกิดแก่เจ็บตายมาหลายสิ้น กายเวทนาจิตธรรม สิ่งที่เกิดขึ้น และองค์สัมมาเจ้า เป็นสัพพัญญูนะครับในสากลจักรวาล เป็นมนุษย์คนเดียวในสากลจักรวาลทั้งโลกอ่ะ คือพูดแล้ว เป็นจริงเกิดขึ้นจริง นะครับ ไม่มีเรื่องที่ไม่จริง เรื่องที่ไม่เห็นแกท่านจะไม่พูด แต่ถ้าเรื่องที่ตาเห็น ถึงแม้สิ่งที่มันมีนะมันสิ่งที่มันไม่มีแต่มันก็ยังมีแต่ท่านจะไม่พูดถึง และท่านก็จะไม่สนับสนุน ก็จะเอาที่เห็นอยู่นั้นมันเสียเวลา นี่กายเวทนาจิตธรรมก็เกี่ยวอะไรกับร่างกายเกี่ยวครับ คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้พูดถึงอะไร ศีลสมาธิปัญญาบางคนไม่เข้าใจ นะครับ ศีลสมาธิปัญญาคือการมีปัญญาทุกคนที่เกิดมา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนพูดแบบมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ทางสายกลางขององค์สมมาเจ้าคือทุกคนเกิดมามีศีลสมาธิปัญญาเท่าเทียมกัน โดยเอาอะไรมาวัด คือการวัดจากอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายที่มนุษย์เกิดมา มีแขนมีขามีตาจมูก นี่ก็คือตัววัดอย่าง ความเที่ยงธรรม ก็คือตัววัดธรรมตรรกะของการวัดมาตรฐานของคน ที่องค์สมมาพุทธเจ้าพูดว่า ทุกคนถ้าเกิดมามีศีลมีสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาคือมีทุกคน โดยอาศัยอะไรอาศัย อายตนะเนี่ยครับอายตนะตาหูจมูกลิ้นกาย บุคคลใดที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมีแขน มีขามีหูมีตาจมูกมีลิ้น มีผมมีขนมีหนังมีเล็บ ก็คือสามารถที่จะเข้าใจธรรมะขององค์พระพุทธเจ้าได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง เป็นคนพุทธ เป็นคนศาสนาพุทธเป็นคนศาสนา ฮินดูก็ได้ศาสนาคริสต์ก็ได้ เพราะอะไรเพราะมีกาย มีสลายตนะมีตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนกับคนไทยเราเหมือนกับคนทิเบตเหมือนกับคนชมพูทวีปเหมือนกันหมด นี่คือคำพูดขององค์สมมาเจ้าที่เป็นกลางโดยใช้มัชฌิมาปฏิปทา นะครับ มาทำความเห็นตรงกับความจริงคือมรรคแปดสัมมาทิฏฐิ วันนี้เขามาพูดเรื่องนี้ก็คือ ส่วนมากแล้วต้องไปหาเรียนเอาเองนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยมี มาเขาจะไป ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ วินัยมุกนวโกวาท ก็ แล้วแต่ เราพูดตามความเป็นจริงถ้าเราศึกษาพระธรรมวินัยของ บ้านเราเองประเทศไทยนะก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถามว่ามันครอบคลุมไหมมันไม่ครอบคลุม ก็วันนี้หลวงตาจะอธิบายอย่างนี้เราจะได้ทราบอย่างนี้ครับว่า ศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ประเทศไทย นะครับ เราต้องเอาตรรกะของความเป็นจริงคุย ศาสนาพุทธที่นับถือแล้วก็เอามาปฏิบัติใช้กันอยู่เนี่ย ในสมัยยุคชมพูทวีปเนี่ย สมัย ชมพูทวีปที่ยังไม่ได้เป็นประเทศอินเดียนะครับเป็นแคว้น กรุงกบิลพัสแคว้น มักกะละแล้วก็ พูดง่ายๆนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกแคว้นกันเนี่ยว่ากุสินารา มคธ แคว้นมคธ อันนี้ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น นี่ก็เหมือนเดิมครับ พระไม้ฝาด เดี๋ยวก็ว่าจะตั้งช่องใหม่ ช่องชื่อพระไม้ฝาด <laughs> หลวงตาตั้งช่องเยอะเกินนะ เพราะสมัยนี้ขอบัญชี Gmail เนี่ย ถ้าไม่ปลดเอาบัญชีออกจากในเครื่องสมาร์ทโฟนนะ แล้วจะกลับเข้าไปใหม่เนี่ยลำบาก รหัสวุ่นวายไปหมด เขาถึงแนะนำนะ เข้าไปดูในการล้างเครื่อง รีเซ็ตเครื่องนี่ต้องเอาเข้าไปใน account นะครับ เอาบัญชีออกไปซะก่อน ออกจากเครื่องไปซะก่อน ให้เครื่องว่างเปล่าแล้วก็ไปรีเซ็ต ทีนี้เราก็จะเอาบัญชีเก่ากลับเข้ามาได้ แต่หลวงตาลืม ไม่ได้เอาบัญชีเก่าเข้าออกไปจากเครื่อง แล้วก็เลยไปรีเซ็ตเครื่อง สุดท้าย มันก็ติดรหัสของเครื่อง เราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ ก็เปิดบัญชีใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับ บางทีอยากจะได้บัญชีเก่ากลับมา ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เลยทำใหม่ ไม่ได้ไปยึดว่าคนจะต้องดูขนาดไหน เพียงแต่ว่าเอาธรรมตัวธรรมอะนะครับ ยึด นี่ว่าจะไปปริวาสเนี่ย ไปเข้ากรรมอยู่ มันเป็นบัญญัตินะครับ บัญญัติ เขาเรียกว่าบัญญัติสัจจะ สมมุติ เป็น พูดยังไง คือโลกิยะเนี่ยแหละครับ เป็นการตั้งกฎเกณฑ์กติกาของทางคณะสงฆ์สมัยก่อน แต่ไม่ทราบว่าเป็นสมัยไหนนะ แต่ก็ในสมัยเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขในการบัญญัติของเถระพระผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งไม่ใช่เจ้าของศาสนา ไม่ใช่ศาสดา เพียงแต่เป็นอัครสาวกเขาบัญญัติกันมาเป็นระเบียบ ก็แล้วแต่ไปคิดนะครับ ต้องใช้ปัญญาคิด ก็ปาดแล้วก็บรรยายธรรมไปด้วย มันพูดตรงๆ มันก็เป็นความถนัดของหลวงตา แล้วก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ก็เจริญพรญาติโยมที่ได้ฟังครับ เดี๋ยวอีกต่อไปอีกสักคลิปหนึ่ง